ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจ
คุณพ่อ มี มีใบขับขี่หรือเปล่าขับรถยนต์ คุณพ่อมีไม่เป็นไรถ้าคุณพ่อไม่มีเป็นไงครับ บอกให้คุณพ่อคุณแม่ไปทำใบ อ่า ก่อนถึงโลตัสอยุธยา ด้านซ้ายมือเป็นอะไรครับ ขนส่งขนส่งให้นักเรียนบอกคุณพ่อคุณแม่ที่จะไปมีใบขับขี่บอกว่า คุณพ่อครับแม่ครับให้ไปทำใบขับขี่ก่อนจะขับรถ นะครับก่อนจะขับรถ ทีนี้ นักเรียนรู้ไหม
คนนี้ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพกองงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์ ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าฟางไม่แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนจอมตีเจ้าฟ้า
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร
ตอนนี้ก็น่าจะ
ยาม
ครบนะครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ นะคะวันนี้ทางโรงเรียนได้มีหนังสือเชิญผู้ปกครองนะคะให้ มารับ นะคะแท็บเล็ตนะคะการได้มาของแท็บเล็ตนะคะทางสพฐก็ตรวจเช็คเครื่องนะคะทุกเครื่องให้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะใช้งานได้นะคะ แล้วก็ ทำรายละเอียดนะคะเอ่อเดี๋ยว หลังจากที่ท่านได้ทราบรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ก็ขอเชิญส และก็สช นะคะซึ่งได้ดูแลนะคะเอ่อแท็บเล็ตก็เป็นเหมือนสื่อชนิดหนึ่ง นะคะซึ่งทันสมัย นะคะแล้วก็เป็นที่นิยมของคนทั่วไป แต่ว่า นะคะจากรายละเอียดนะที่ผอ.เข้าไปอบรมมานะข้อมูลในนั้นก็ ทำอย่างไรและโรงเรียนก็ต้องขอความร่วมมือกับผู้ปกครองนะคะซึ่งต้องทำตามที่ รัฐกำหนดนะคะเอ่อท่านกรอกรายการเชื่อมต่อหรือเอาไปอัพเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นก็ไม่ก็ไม่ควรที่เราที่จะไปทำเพราะว่าเดี๋ยวถ้าข้อมูลมันลบไปหมดเนี่ยเด็กนักเรียนก็จะเรียนไม่ได้นะคะ
โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู